ยศยุพรรณ Channel สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ วันนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นชื่อว่าดอกผู้ละหงค่ะ ผู้ละหงจะเป็นดอกไม้แห่งศักดิ์ศรีจากพญาหงส์นะคะ ด้วยเหตุที่ว่า ผู้เรือหงส์เป็นภาพลักษณ์ของความสง่างาม แล้วก็ศักดิ์ศรีของเรือสุพรรณหงส์นะคะ คนไทยจึงนำมาตั้งเป็นชื่อของดอกไม้ที่มีลักษณะคล้ายกับผู้ของเรือหงส์ว่าดอกผู้เรือหงส์นะคะ กลายเป็นไม้มงคลอย่างไม่เป็นทางการอีกชนิดหนึ่งของไทยนะคะ ผู้ระหงชื่อใหม่ที่กลายมาจากผู้เรือหงส์นะคะ อยู่ในวงเดียวกับพวกชบาฝ้ายแล้วก็กระเจี๊ยบนะคะ ผู้ระหงเป็นไม้พุ่มขนาดกลางค่ะ แตกกิ่งก้านสาขารอบต้นนะคะ เปลือกและใบจะมียางเหนียวเหนียวใบเป็นใบเดี่ยวนะคะ ออกเรียงสลับกันไปตามกิ่งก้าน ก้านใบยาว ใบจะบาง ผิวใบเรียบเป็นมันค่ะ ขอบใบจักเป็นฟันเลื่อยนะคะ รูปมนรี ปลายใบแหลมอะค่ะ แล้วก็จะมีสีเขียวกว้างประมาณ สี่ถึงหก เซนติเมตรนะคะ ยาวถึง หกถึงสิบสอง เซนติเมตรนะคะ ดอกก็จะเป็นดอกเดี่ยวค่ะ ออกตามส่วนยอดของกิ่งนะคะ ออกครั้งละหลายดอกค่ะ แต่ทยอยกันบาน แต่ทยอยกันบานติดต่อกันไปอะค่ะ แต่ละดอกก็จะมีก้านดอกยาวประมาณ หกถึงสิบ เซนติเมตรนะคะ กลีบดอกจะมีหลายสีค่ะ แดง ส้ม ชมพู ขาว เหลืองนะคะ มีจำนวน ห้า กลีบค่ะ โคนกลีบแคบ ปลายกลีบกว้างออก แล้วก็งอโค้งขึ้นหาก้านดอกนะคะ ผู้ระหงจะมีกลีบดอกสองชนิดค่ะ คือชนิดกลีบเต็มเป็นแผ่น แล้วก็ชนิดกลีบแยกเป็นริ้วๆอะค่ะ ตรงกลางดอกจะมีก้านเกสรยื่นยาวออกมาค่ะ ส่วนปลายก็จะมีแขนงเกสรตัวผู้แผ่ออกไปโดยรอบอะค่ะ เกสร ตัวผู้ก็จะมีสีเหลืองนะคะ ตอนปลายเป็นเกสรตัวเมียแยกแขนงออกไปค่ะ เป็นห้าแฉก ดอกผู้ระหงจะห้อยคว่ำหน้าลงที่พื้นนะคะ มีส่วนก้านของเกสรห้อยต่ำสุดอะค่ะ ลักษณะคล้ายกับผู้เรือหงส์สมชื่อที่ชาวไทยเรียกแต่เดิมอะค่ะ ความความกว้างของดอกนะคะ เมื่อบานเต็มที่ก็ประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ แหล่งกำเนิดดั้งเดิมของผู้ละหงนะคะ สันนิษฐานว่าอยู่ในเขตร้อนของทวีปแอฟริกานะคะ แล้วก็คงจะเข้ามาในประเทศไทยช่วงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ เพราะไม่พบว่ามีการเอ่ยถึงชื่อผู้ละหงในวรรณคดีไทยเรื่องใดเลยล่ะค่ะ แล้วก็ไม่ปรากฏรายชื่อในหนังสืออักขราพิธานศัพท์นะคะ พศ สองพันห้าร้อยสิบหกอะค่ะ คำผู้ระหงปรากฏในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ปีพศ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ อธิบายว่าพู่ระหงนามชื่อต้นไม้จำพวกชบาสีแดง <laughs> ดอกสีแดงอะค่ะเป็นพู่ห้อยลงมา
ไม่มี ก็ ทาบริเวณที่มีอาการนะคะ
หากเชื่อคำว่าพู่ระหงไกล
ข้อสิบบำรุงผมแก้ผมขาดร่วงค่ะ
จากกลายมาจากคำว่าพู่เรือหงส์ก็น่าจะสันนิษฐานได้ว่าในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามพู่ระหงคงเข้ามา
ตำรับยาโบราณมีการนำเอาดอกชบามาบำรุงให้ผมดกดำนะคะ เนื่องจากมาคั้นดอกชบาสีดำค่ะ
คงเข้ามาเมืองไทยได้หลายสิบปีแล้วล่ะค่ะ
แก้ปัญหาผมร่วงค่ะ
พู่ระหงเป็นพืชที่ปลูกง่ายแข็งแรงทนทานโตเร็ว
วิธีใช้ก็แค่นำดอกชบาสี ใดก็ได้ค่ะ
ขึ้นในดินทุกชนิดนะคะ
ใส่มือ
ชอบแดดจัด
บดให้ละเอียดแล้วใช้ชโลมศีรษะเพื่อ
ต้องการน้ำพอประมาณนะคะขยายพันธุ์ได้โดยง่าย ด้วยการตัดกิ่ง
ก็นวดเบาๆ หมักทิ้งไว้ห้า
ปักชำ
นาทีนะคะ
ลงแปลงปลูกโดยตรงอะค่ะ
จากนั้นก็ล้างน้ำออกปกตินะคะ
เด็กนักเรียนสมัยสี่สิบปีก่อนส่วนใหญ่จะมีประสบ
นอกจากนี้ ดอกชบาก็ยังนิยม
ประสบการณ์ การปลูกพู่ระหงโดยวิธีปักชำกันมาแล้วนะคะเพราะในสมัยนั้น
นำไปทาเพื่อผูกคิ้วให้เด็กทารกคล้ายๆ
โรงเรียนส่วนใหญ่นิยม
สรรพคุณของดอกอัญชันเลยล่ะค่ะแถม
ปลูกพู่ระหงกันไปทั่วเพราะความที่ปลูกและดูแลรักษาง่ายนั่นเองนะคะ
ในอดีตยังใช้น้ำคั้นจากดอกชบาขัดเกลือรองเท้าอีกนะคะ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเราก็จะเห็นพู่ระหง
จึงได้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงอะค่ะ
Shoe Flower
หลังๆมาก็จะมีการพัฒนาดัดแปลงมีหลายสีค่ะสีชมพู
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ดอกชบายังสามารถนำมาประกอบอาหารได้โดยใส่ในแกงเลียงแกงจืด
สีม่วงสีฟ้าสีขาวสีเหลือง
แกงทอดหรือ ลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยค่ะ
สีส้มอะค่ะ
เมื่อได้ฟังเรื่องราวดีๆแล้วก็สรรพคุณทางยาของดอกชบาทั้ง
นอกจากมีนอก <laughs> นอกจาก จะมีความสวยงามน่ามองแล้วก็ยังมีประโยชน์นะคะผู้
สิบข้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการ
พู่ระหงก็จะมีประโยชน์นะคะเนื่องจากคนไทยสมัยก่อนนิยม
หาข้อมูลสมุนไพร หรือดอกไม้ต่างๆ
ขออภัยค่ะ
ที่เป็นประโยชน์
เนื่องจากคนไทยสมัยก่อนนะคะนิยมนำเอาดอกพู่ระหงมาสระผมอะค่ะ
ไว้ ให้ได้ รับชม กันนะคะขอบคุณมากค่ะ
เช่นเดียวกับดอกอัญชันนะคะ
ยศยุพรรณ Channel สวัสดี
เอ่อ เช่นเดียวกับดอกอัญชัน แล้วก็ลูกมะกรูดย่างไฟอะค่ะ เชื่อกันว่าทำให้ผมดกดำแล้วก็ไม่ร่วงหรือแตกปลายนะคะ รากของพู่ระหงนิยมนำมาเผาไฟใช้ในการทำน้ำตาลเมาหรือเหล้าอะค่ะ เชื่อว่าทำให้ได้น้ำตาลเมาหรือเหล้าที่มีคุณภาพสูงนะคะ แล้วก็แรงขึ้นคือมีดีกรีที่เพิ่มขึ้นนะคะ พู่ระหงในฐานะต้นไม้ประดับนะคะ ได้รับความนิยมจากชาวไทยตั้งแต่อดีตมาจนปัจจุบันนะคะ เพราะนอกจากจะปลูกแล้วก็ดูแลรักษาง่ายให้ดอกงดงามตลอดปี แล้วก็ยังถือได้ว่าเป็นไม้มงคลอย่างหนึ่งอีกด้วยอะค่ะ เพราะเกี่ยวข้องกับเรือสุพรรณหงส์นั่นเองนะคะ ทำให้มีความเชื่อว่าบ้านใดเมื่อปลูกพู่ระหงแล้ว เมื่อปลูกพู่ระหงไว้เป็นรั้วบ้านจะประสบสิ่งที่เป็นสิริมงคลนะคะ แล้วก็จะมีฐานะดีเป็นเศรษฐีได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ